ก็สิมีเวลามันปีใหม่แล้ว
นายชาญชัยกาหลง เกษตรกรบ้านปทุมทองอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าตนมีพื้นที่อยู่ 8 ไร่ ปลูกมันสำปะหลังมาตลอดรายได้ปีละประมาณ 5-6 หมื่นบาท แล้วก็จะประสบปัญหาเรื่องราคามันสำปะหลังตกต่ำรวมถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้ปีละครั้ง ตนจึงคิดว่าจะปลูกไม้ผลเสริม เพราะตามภาคใต้ภาคตะวันตกมีไม้ผลออกมาให้ได้กินทั้งปี จึงตัดสินใจว่าจะลองเปลี่ยนทำสวนพุทรานมสดประมาณ 3 ไร่ โดยได้ซื้อพันธุ์พุทรานมสดมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์ต้นละ 45 บาทจำนวน 250 ต้น ใช้เวลาปลูกแค่เพียง 8 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวผลพุทรานมสดชุดแรกนำไปขายได้แล้ว ปลูกตามวิถีธรรมชาติรูปแบบอินทรีย์ โดยใช้ปุ๋ยขี้ไก่มาปรับปรุงบำรุงดิน และไม่มีการใช้สารเคมีทำให้พุทรานมสดมีรสชาติหวานกรอบเก็บผลผลิตไว้ได้นานไม่เน่าเสียง่าย ผลผลิตมีลูกขนาดใหญ่ทำให้ได้น้ำหนักแค่ไม่กี่ลูกก็ได้ 1 กิโลกรัมแล้ว พุทรานมสดจะออกในช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์ ราคากิโลกรัมละ 30 บาท รายได้จากการขายพุทรานมสดในช่วงนี้ประมาณวันละ 100 กิโลกรัมทำให้มีรายได้หลายพันบาทต่อวัน ถือว่ารายได้ดีกว่าปลูกมันสำปะหลังถึง 5 เท่า อีกทั้งปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้หลายปีอีกด้วย
ที่นี่บางปีก็ได้ราคาบางปีก็บ่เป็นราคาก็เลย เห็นภาค ใต้ ภาคตะวันออกเพิ่น ปลูก พืชสวน หมากเงาะหมากลำไยทุเรียนนี่อย่างต่างๆแล้วบัดที่นี่ โตกับปลูกนั่นคือเพิ่นบ่ได้ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะบักทันเนี่ยน่าสิเป็นทางเลือกอีก ทางหนึ่ง ก็เลยมาปลูกบักทันครับ
อืม
บักทันนม ปลูกอยู่นี่3 ไร่ครับผมขายอยู่นี่ขาย ตามหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็ตามตลาดนัด
ครับ
นะครับ ของอบต. ก็ ยามมื้อแลงก็ไปขาย
อืม
โลละ30 บาท ครับ
รายได้เป็นจั่งใดครับ
รายได้ดีครับ ดีก็เห็ดมันเป็นหลายเท่า
อืม
แล้วก็บักทันนมนี่มันเป็นลูกใหญ่
อืม
นะครับ
ครับ
มันลูกใหญ่แล้วก็เฮา เก็บง่าย
อืม
บ่จักกี่หน่วยก็ได้เป็นโลแล้วเรามัด นี่
กี่เดือนนะพ่อ
ประมาณ2 หรือมันตอนนี่มันบ่ดีก็จังขาด
ขนาดทั้งเปรียวนะ
จริงมันมีต้นนั้น
ต้นน้อย เพราะมันสิบ่ได้เฮ็ดเอาเนี่ยว่ามันยากนำแต่เนี้ย
ปีนี้เลยได้หลายทำเนาะ
วันนี้มันตันเกินมันดกหลายแล้วมัน งามันเปาะ กันแม่น